สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มี Facebook มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube ค่ะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็น TikTok นะคะ แล้วก็มาเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างนะคะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ อ่า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการที่จะเพิ่มนะคะ และข้างล่างตรงนี้ก็เป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกเมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ หนึ่ง บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ อ่า เติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ เมนูต่อมาค่ะ ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ ใส่หัวข้อเรื่องค่ะ ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนนะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เขาดำเนินการสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด Follow ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลย ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถ้าเกิน อ่า เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ